อ่านแค่นี้พอ มันก็เขียนคล้ายๆตามกฎข้างในห้องนู้นน่ะ ต้นกระบองเพชรนี่จะถือไปยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวก็ไปห้องพนักงานก่อนมีอะไรเอ้ยเดี๋ยวนะ มีกระเป๋าโอเคหยิบมา แล้วก็นำเอากระเป๋านี่แหละไปใส่ต้นกระบองเพชร ไม่รู้ว่าหนามมันเยอะหรือเปล่านะต้นพวกนี้ ค่อยๆหยิบใส่กระเป๋ามาทีละอัน ต้นกระบองเพชรหนึ่งต้นหมายถึงหนึ่งกระถาง แล้วแถมต้นมันเล็กๆซะด้วยอันสุดท้ายโอเคหยิบใส่กระเป๋าภายหลังเรียบร้อย น่าจะมีประมาณนี้นะในร้านโอเคออกมาข้างนอก พร้อมละเอ้ยเดี๋ยวนะมีรถใหญ่ขับผ่านด้วยนี่หว่า พร้อมเอาต้นไม้ไปส่งให้กับลูกค้าแล้วตอนนี้ขับรถที่เราไปนี่แหละไปขึ้นรถ รถที่ร้านมันก็ไม่มีทิ้งเอาไว้เอ้ยเดี๋ยวนะเกือบลืมเลยบ้านแผนที่ลูกค้านี่หว่าเดี๋ยวลองเปิดดูก่อน
แผนที่ไปบ้านลูกค้า
โอเค เปิดเสียงด้วยให้ Google มันนำทางครับ ตรงเส้นทางขับตามที่มันบอกก็แล้วกัน
เลี้ยวขวา
โอเค เลี้ยวขวา มีรถหรือเปล่า ไม่มีไปเลย ดีนะที่บ้านลูกค้าเนี่ยมันอยู่ไม่ไกล ระยะทางนี่ก็ประมาณ สองถึงสาม กิโลนี่แหละ นี่ไงขับตามเส้นทางมาแป๊บเดียวใกล้จะถึงละมาอยู่ตรงด้านหน้านี่แหละ
ตรงด้านหน้าเลี้ยวซ้าย
ปิดแผนที่เลยแล้วกันขับไปเลย ตามแผนที่มันก็ mark ไว้บ้านหลังนี้นี่แหละ หลังนี้คุ้นๆนะเนี่ย ไม่ขับเข้าไปข้างในจอดด้านหน้าดีกว่า โอเค มีคนอยู่ไหมเนาะเดี๋ยวลองเรียกดูก่อน เดินมาตรงด้านหน้าบ้าน เออพี่ครับ พี่ครับ ผมมาส่งดอกไม้ครับผมมาส่งต้น